กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ เดี๋ยวน้องสาวชอบพามาสรุปนะคะ สามหก นะคะ หลุดนะคะ เจ็ดห้า มาตัวแถมให้นะคะ แล้วก็ตัวเน้นตัวชอบนะคะ โพสโพสมโอหมกแต่งแปดเก้าหลุด สรุปแล้วนะคะมาล่างนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมของวันนี้กันนะคะ เกือบสลบเนาะพี่ๆแม่ๆเนาะโพดโพบงโมบกแต่งนะคะสำหรับสายวิ่งก็จะมีเก้ามีศูนย์ มีสอง มีห้า มีเจ็ด แล้วก็มีหนึ่งนะคะ เม็ดเดียวนะคะ ชอบศูนย์นะคะ ศูนย์เจ็ดสองนะคะ ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งนะที่มาแบบสุดๆนะคะ ก็จะเป็นศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ เม็ดเดียวลาวพัฒนาให้ลูดนะทุกคน ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์ลืมนะคะ สำหรับแนวทางตัวเลขนะคะ ที่น้องสาวโซ่ชอบก็จะเป็น ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ นะคะ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ นะคะ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเจาะกันนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า สำหรับสายวิ่งนะคะ ตัวเจาะก็จะมี เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ สาม เก้า เด่นนะคะให้เด่นศูนย์กับเด่นสองนะคะตามได้นะคะสองศูนย์ศูนย์สองนะคะ สำหรับเด่นศูนย์ก็จะมีศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะสำหรับเด่นสองนะคะก็จะมี สองหนึ่งหนึ่งสอง สองห้าห้าสองนะคะ สองเจ็ดเจ็ดสองเนาะ สำหรับชุดการก็จะเป็นสองเก้าเก้าสองนะคะ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ ตัวเก่าตัวเดิมเจ็ดห้านะคะไปเผื่อเนาะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะคะ สำหรับเบิ้ลนะคะก็จะมีห้าห้า มีเจ็ดเจ็ดนะคะมีศูนย์ศูนย์นะคะ อย่าลืมตัวกลับเนาะหกศูนย์นะคะ หนึ่งแต่คำนวณไม่เจอนะทุกคนตัวกลับนะ เอาตรงๆไปเลยเด้อ สำหรับตัวที่น้องสาวโซ่ชอบก็จะเป็นนะคะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะ สองห้าห้าสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง อีกคู่หนึ่งนะคะขอเป็นที่ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยแห่งปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า